มีอยู่สิบหกบาท อุ้ย เก็บเงินซักผ้า
ผมขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดติดปัญหาอะไรก็สามารถมาหาผมได้ที่ห้องเลยครับ
คุณฟ้าคาม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ข้าวจี่ก็อยู่ที่นี่ด้วยเหรอครับ ผมไม่เคยเห็นเลยนะ
ไม่ไม่ได้อยู่ครับ คือมาเฝ้าคอนโดให้เพื่อนนะครับ อาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ เฮ้ย ถ้างั้นดีเลยนะครับ ผมจะได้มีเพื่อนบ้านด้วย ตั้งแต่มาอยู่นี่ผมก็ยังไม่เคยคุยกับใครเหมือนกันครับ อยู่ตัวคนเดียวมันก็เหงาอะนะ ดี จะได้มีเพื่อนคุยเพื่อนออกกำลังกายเลยครับ
ได้ครับ ถ้างั้นคุณฟ้าคามอยากได้อะไรเนี่ย บอกผมมาได้เลยนะครับ
ข้าวจี่ ไม่ต้องทำตามคำสั่งผมก็ได้นะครับ อยู่ข้างนอกนี่คุณก็ไม่ใช่ลูกน้องผมนะ แต่ถ้าเกิดข้าวจี่เต็มใจ อันนี้ผมก็ happy นะครับ ผมไปก่อนนะครับ คุณเพื่อนบ้านชั่วคราว ไปก่อนนะครับ
คุจิ ใครอะหล่อมาก
เจ้านายฉันเองอะ
ยินวอลคอนเสิร์ต ดอกนีออนรอรัก สิบเอ็ดถึงสิบสอง ตุลาคม ณ ยูเนียนฮอลล์ ยูเนียนมอลล์ จำหน่ายบัตรล่วงหน้า หก กันยายน และจำหน่ายบัตรทั่วไป เจ็ด กันยายน ทาง ซิปอีเวนต์